เนี่ยมันกำลังบันทึกอยู่ ห้างปิดแล้วครับ ร้านปิด
นู่นเดินไปข้างนู้น
ขายข้างล่างบ่ มาขายข้างล่างบ่ <laughs> ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์ก่อน เปิดปีไหน จะเปิดอีกปีไหน
ปีหน้า
ปีหน้าโอ้โห
ปี64
64แล้วลูกค้าไม่อดใจอ่ะ
ครับลูกค้าไม่กินแล้วครับ
อ๋อลูกค้าไม่กินแล้ว
ลูกค้าติดโรคตายหมดแล้ว
อ๋อ คุณพูดอย่างนั้นเนาะ
เวลาคุณเชิญใครเข้ามาก็ตามคุณส่งข้อความทักเข้าไป มันจะวิ่งขึ้นมาเป็นข้างบนไม่อย่างนั้นพี่หนิงอาจจะต้องวิ่งไล่หาเนาะทักเข้าไปว่าพี่หนิง
นี่นะครับ
พี่หนิง
<coughs> ข้างบนปิดหมดแล้วให้ลงมาขายข้างล่าง
นะถ้ายังไม่เห็นพี่หนิงเข้า ทักจนกว่าพี่หนิงจะเข้า เงินมันจะได้เข้าตามนั้น
ก็เดี๋ยวสิมาสื่อเขาก็ได้รวมแก็บฟูดคือ รวมแก็บฟูดอย่างนี้พวกแก็บรวมแก็บฟูดแบบกรุงเทพ
ของยางเมืองเหลือ
เขาถือไม่แววปิด
แล้วเขาจะไปกินไทยไปเลย
ฮะ
ไปกินไทยไปเลย
ทางกระบาลอย่างเดียว
ทางกระบาล
เออ มันเป็นนโยบายของทางจังหวัด
เพราะมันสั่งอยู่นี่แล้วก็เฮ็ดข้างบน
เออ
เฮ็ดข้างบนแต่ว่าลงมาเอามาส่ง
มาส่งที่นี่
อ๋อ
เบียร์ญี่ปุ่น
สั่งเบียร์กับบ้านบ่ฮะ
เบียร์ก็เท่าไหร่50แอลกอฮอล์นะล้างมือได้ล้างปากได้
ยศคลิปฉันเองอยู่
มีอะไรบ้างนี่โอ้นี่เจลล้างมือดื่มมา อ๋อนี่นะฮะ ก่อนจะมาร้านส้มตำก็ต้องล้างมือก่อนนะครับ เนี่ยส้มตำ มาครับ
นี่สาวสวยนั่ง
โอ้สาวสวยถ้าไม่เห็นหน้าเลยไม่ก้มหน้าอย่างเดียวเนาะ
วิดีโอเนี่ย
ขอสัมภาษณ์นะครับ ได้ขายกี่จานแล้ว
ศูนย์จานครับ
โอ้ศูนย์จาน <laughs> งวดนี้มาเลยมาศูนย์ <laughs> ไปไหน ก็รอนี่ไง โอ้คนเต็มเลยครับ เขาให้ลงมาขายข้างล่าง นี่ฮะร้านส้มตำตำไม่หยุด หยุดไม่ตำ